อี พี สองเลยนะคะ กับช่องเย็นนาเระ Channel นะคะ ที่เราสัญญากับทุกคนไว้ว่า เราจะไปกินร้าน อาหารในเมืองให้ทุกคนดูทุกร้านเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนแรกที่เราจะไปกินก็คือ อันนี้ไม่ได้กินนะคะ จะเป็นซื้อของไว้เฉยๆนะ เพราะมันไม่ได้นั่งกินที่ร้านนะ โห เสียงรถคือแบบแรงมาก อืม ซื้อของดีกว่า อืม เอาอะไรดีนะ อ่ะ กาแฟแก้วหนึ่งละกัน นี่ค่ะ เราไปซื้อของที่ร้านชำนะคะ ของชำมินินิดเดียวนะคะ ก็เราก็ซื้อกาแฟมาแก้วเดียวนะคะ ร้านที่สองที่เราจะไปกินกันนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหาร ขอดูแล้วกัน นี่นะคะ ร้านที่เราจะมากินก็เป็นร้านอาหารที่ก็ถือว่าหรูหรานะคะ เดี๋ยวเราลงไปกินกัน นั่งเลย อุ้ยไม่ใช่นั่งตัวนี้ นั่งตัวนี้ดีกว่า เอาเป็นลองอันนี้ละกัน โห กินดีกว่า นี่นะคะ บรรยากาศก็เงียบสงบมาก คนในร้านนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ไป เรากินเสร็จไปกันเลยค่ะ ร้านที่สามที่เราจะไปกินนะคะ ก็จะเป็นร้านซูชินะคะ เดี๋ยวเราพาไปกินกัน ขอบินนะทุกคน เอ้ย เตลิดเตลิด ร้านนี้นั่นเอง ร้านอาหารที่เราพาทุกคนไปกินเนี่ยก็ถือว่าใกล้บ้านมาก ถ้าหิวเนี่ยก็ถือว่ามาซื้อกินได้เลย อ้าว ทุกคนคะ ร้านปิดค่ะ เข้าไม่ได้เลยทุกคน ร้านมันปิด ร้านซูชิร้านนี้ปิดนะคะทุกคนก็ถือว่าเราเข้าไม่ได้นะ นี่ ป้ายมันเขียนว่าอย่างนี้นะ เป็นสีแดงนะ ถ้าเราเข้าไปได้มันก็เข้าไปได้ตั้งนานแล้วเนาะ มันน่าจะเปิดประมาณ สามโมงมั้ง เดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยไปซื้อเค้กกันกินเลยนะ เดี๋ยวเราขอวาร์ปแล้วกัน นี่ค่ะถึงหน้าร้านเค้กแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อเค้กกินกัน ซื้อ อืม เอาถูกสุดเลยแล้วกันก็คืออันนี้แล้วกันนะ กลับบ้านกันเลยค่ะ ดอกไม้เราขอไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าดอกไม้ไม่ใช่อาหารนะ สิ่งที่เราไปซื้อวันนี้ก็ที่เซเว่นแล้วก็ร้านอาหารในห้างนะคะ แล้วก็ร้านเค้กค่ะ แต่ซูชิไม่รู้ว่ามันจะเปิดตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สามค่ะ บ๊ายบาย